ของลูกยาเป็นเทวดาประจำเรือนเป็นเพื่อนบูชาพระรัตนตรัยร่วมกันครับ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยนี สิกขาปะทังสมา
คัจฉามิ
ตติยัมปิสติสรณะขมนังนิธิตัง สุราเมรยมัชมาธิยามิ
สุราเมรยะ
อา สีเลนะนิพพุติงยันติ
อิมานิมะยังพันเต
ปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่ประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุขนานเทอ
แก่
สาธุ
ญ
ที่ได้นำกำลังพล ตักบาตรต้อนรับปีใหม่ สติมาสุขะเมธตินิพพานสมบัติ หากท่านทั้งหลายพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงเอวะเมวะอิโตทินังตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จะเชวะเสนทิภวะภวันตุเตภวตุสัพ
เป็นภาพบรรยากาศที่น่าอนุโมทนาซึ่งนำโดยท่านพระบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับผมเป็นการ
ครับ จะเริ่มต้นปีใหม่แบบวิถีไทยครับ
รวมไปถึงนะครับเป็นอีกหนึ่ง
เราแล้วก็แก่ครอบครัวเราด้วยนะ
ครับผม
ครับ
จะทำให้ในส่วนของคนที่อยู่รอบข้างเราด้วยวันนี้ก็เป็นภวตุสัพพะ
ครับ พระชนคนเสียชีวิตครับ
ครับ
เขาเรียกว่ายะถาให้หีสัพ ผิวผ่องยองใยไร้ฝ้าราคีตลอด
ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพร
แปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจเฉยๆนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเราแค่ได้เห็นก็เป็นพระพุทธศาสนา ถ้าภาพอย่างนี้ยังเกิดขึ้นอยู่ในผืนแผ่นดินไทยประเทศที่โชคดีนะหมอดูนะ
ครับผม
ครับเรามองย้อนกลับไปอะไรครับ
หมายว่าว่างครับ
วัง เออซากของวัดกับวัง
ครับ
พระมหากษัตริย์ในอดีตทุกพระองค์ของประเทศไทยยังไม่